สวัสดีทุกคนนะครับก็ มาวันนี้ไม่ได้เจอกันหลายวันนะฮะก็มา วันนี้จะมาเล่นเจ้าเกมนี้นะอะไรมงกุฎแล้วเขาเรียกมงกุฎใช่ไหมสมบัติอันสง่างามว่าอย่างนั้นนะ ชื่อเกมอะไรเทสเลตเนี่ยผมจำไม่ได้นะ วันนี้ก็ มากับวันฝนตกนะฮะวันนี้อากาศดีดี น่านอนมากนะก่อนนอนก็ ลุยกันหน่อยนะฮะวันนี้มีทุนมา700นะฮะ เริ่มกันเลยให้เบ็ด5 บาทครับไปเรื่อยๆครับผมโอ้สวยงามครับ วายลงมาแล้วครับโอ้โหเสียดายวาย นะครับก็ฝากทุกท่านนะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะฮะ กำลังใจให้เซียนเอ๋อด้วยนะครับ มาเหมือนเดิมฮะไม่ใช่เกมไหนฮะ ค่าย PG เหมือนเดิมนะครับ นะวันนี้จะแตกไหมนะ เล่นทีไรไม่ค่อยได้สักทีนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ทุกครั้งเลยผมเล่นนะ เสียบ่อยบ่อย ได้อยู่ได้อยู่ มาอีกสิคูณ3แล้ว ต่อไหมไม่มีตัวต่อ โอ้ไม่มีตัวเชื่อมนะฮะ เทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบไปเลย เทอร์โบไปเลย50ไม้นะ ขี้เกียจกด ให้มันล็อกเข้าจึ๊กจึ๊กไปเลยนะ โอ้โหดูฮะดูมันทำฮะ วืดอย่างต่อเนื่องอ่ะเป็น10ไม้ดูดิครับ ป้าทำกันได้ โอ้โห ยังโหดอ่ะ มันวืดนะ โอ้ตาย ไอชิปหาย หมดอย่างนี้หมด โอ้โห ดูดิครับตัวเชื่อมไม่มีนะเป็นตัวธรรมดาธรรมดาไปหมดเลย ขอพื้นทองทองสวยๆสินะ มันต้องอย่างนั้นพี่ มาหน่อย60 บาท อยู่ไกลแท้วายไหม คิว โอ้คิวไม่ถึง เอคนจนอีกแล้ว โอ้ตาย น่ารักเกินอย่างนี้นะ ตายดิครับอย่างนี้ โอ้โห แย่แย่แย่ เข้าก็เข้าไม่สวยเลยนะ จะเห็นแต่ scatter ไหมวันนี้จะเห็น free spin ไหมวันนี้ เข้าฟรีเกมไหม โอ้ เจออย่างนี้เข้าไปนะฮะง่วงเลยฮะโอ้โห ง่วงเหงาหาวนอนทันที อ๋อ มงกุฎของพี่ มงกุฎพระราชา โอ้โห50หมุนฮะ ไม่เข้าเลยนะเอา80ไปเลย ชักช้าอึดอัดยืดยาด ไม่ถึง โอ้ได้ฝั่งนู้นอยู่ โอ้ได้ฮะได้มุมนี้ได้ฮะมุมนี้ได้ ไม่พอ31 บาท หัวใจฮะหัวใจ ขอหัวใจ อึ๊บ อึ๊บ สีทองทองคุณพี่อยู่ไหนจ๊ะ โอ้ตายอย่างงี้ โอ้โห เกลือจัดฮะเกลือจัด อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหเกือบได้ฮะเกือบได้เข้าฟรีเกมครับ ถ้าเข้าเพชรน่าจะได้เยอะนะเพชรเม็ดเบิ่มเลย ไม่ถึงอีกแล้ว ข้าวหลามตัดไม่ถึงอีกแล้ว โอ้โห เอดอกจิกฮะได้อยู่ฮะ แม่ ไม่ต่อเว้ยไม่คอมโบเว้ย ได้ไหมเนี่ย โอ้โหอีกแล้วหาวอีกแล้วครับ เน่าเหลือเกินฮะ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก หมดอีกแล้ว โอ้โหดวงหนอดวง ที่จะหมดไวแท้ หีบสมบัติ มาสัก3หีบสิ โอ้โห แย่แย่แย่อย่างงี้แย่ โอ้ มาดีๆหน่อยลูกพี่เอ้ย ไม่ไปไหนมาไหนสักทีเนี่ย อือหือ อืม เปิดเปิด ไหลไปอีก สีแดง มาดิ53 บาท ลองมาสวยๆหน่อย เดี๋ยวขึ้นเบ็ดเลยครับ รู้สึกว่ามันจะเกลือเหลือเกินนะ เดี๋ยวเพิ่มเบ็ดแล้วมันจะฟุกนะฮะ เดี๋ยวจะคลิกเองเลย ขอสัก10 บาทมีไหม10 บาท ลุ้นดิ มาไหม โอ้โหโอ้โห พระเจ้ามาอีกตัวนึง แตกลงมาแล้วแตกลงมาแล้ว มาเพชรขอเพชรขอเพชร มาแล้วมาแล้ว มาแล้วท่านผู้ชมทั้งหลาย อลังการงานสร้างมาแล้วครับ ฟรีเกมของเรา12 ครั้งครับ จะเป็นอย่างไรฮะจะเป็นอย่างไร โอ้ เอาอีกแล้ว โอ้โห สองไม้วืดหมดนะ คุณอีกคุณอีก คูณ6แล้วคูณ6แล้ว ไม่ถึงเอาถึงเว้ย คูณ10ไปคูณ10 10ต่อเนื่อง โอ้รางวัลก้อนโต224ฮะ ยังได้อยู่ฮะยังได้อยู่ฮะ นะจ๊ะนะฮะ ไม่มี มันสุดแค่คูณ10เหรอ น่ารักไปไหม ตัวเป้งๆอ่ะลูกพี่ตัวเป้งๆหน่อย มาแล้วเว้ยได้วายแล้วเว้ย ได้วายแล้วตัวหนึ่งเอ หมาจ้าเอจ๋าขอดอกจิกสีเขียวจ้า53 บาทครับ มาเอาทุนมา700นะ ตอนนี้ทุนเรากลับมาแล้วครับ ทุนเรากลับมาแล้วนะเหลืออีก6 ครั้งครับ โอ้ สีทองมาอยู่นู่นสีทองมาอยู่นู่น อีก3หมุนขอสวยๆมาลุ้นเพชรเม็ดโตโอ้ยไม่ได้ มันไม่ถึงกัน อีกทีสิ โอ้โหจบเลย ได้ A 2ตัวเอามาได้อยู่ได้อยู่ ไปได้ K มา มาอีก สวยไหม สวยไป โพแดงหัวใจโพแดงโพแดงโพเขียว มาอีก อัดเข้าไปพี่ อัดเข้าไปอัดเข้าไปรางวัลก้อนโตครับผม209 บาทครับผม โอ้ยเยี่ยมชัยเยี่ยมชัยเลยอีกครั้งเดียวนะ กำไรเท่าไหร่เราก็ไปนะฮะ ไม่อยู่รอช้าครับ ได้มา493 บาทนะ เอาทุนมา700คุณผู้ชมหมดหมุนนี้ก็พอแล้วเนี่ย มา ไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนก็ดีแล้วครับ สวยวายมา ต่อดิโอ้โหเสียดายวาย เพชรไม่ได้ฮะ เรียง3ไม่ได้เหรอวะ อารมณ์อร่วยกันหน่อย เรียง4เลยนะ วายน้อยไปนิดครับ ถ้าวายเข้าสวยๆจะดีเลยนะฮะ หมดไป โอ้ย ผมโมโหว่ะ คาใจว่ะคุณผู้ชม เอาให้หมดไปเลยนะ อยากรู้มันกันจะเข้าไหม นะอยากรู้มันกันจะเข้าไหมเบ็ด30เลยอะ ขึ้นเลยนะผู้ชมขึ้นเลยนะ ไม่ต้องสนใจกำไรมันละ100 เดียวมันอยู่ไม่ได้ฮะ มันอยู่ไม่ไหว100 เดียวอะมันอยู่ไม่ไหว auto ไปดิ auto ไปดิ หมดก็หมดครับ นะ แจกแบบกักๆอ่ะ เผื่อเข้าดอกใหญ่นะ ใครจะไปรู้ โอ้เพชรไม่อยู่ใกล้กัน เบ็ดหนักๆไปเลย หนักที่สุดในชีวิตอย่างนี้นะฮะ มีไหมเนี่ยโอ้ไม่มี เสียดายอีกแล้ว โอ้โหน่ารักเกิน คนจนนะฮะแบบคนจนอ่ะ โอเค โอ้ทางนู้นไม่มีแน่นอนอ่ะ เสียดายวาย พอขึ้นเวทแล้วเป็นอย่างนี้นะผู้ชมนะ กะว่าจะแตกดูหน่อยนะครับ แต่มันเข้านะ มันก็ไม่เข้า โอ้เออยู่นู่น ไม่งั้นวายสวยเลยครับ จบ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  มันไม่มีวายครับมันไม่มีวาย ไปต่อไม่ได้ฮะ186 บาท มันไปต่อไม่ได้ โอ้ โอ้ โอ้ยตัวเดียวเข้าเหรอเนี่ย เข้าก็งงเลยแหละฮะ โอ้โหเกือบ เห็นทองทองก็เกือบนะ หมดครับอย่างนี้หมดฮะ เวท30นะ หมดทุกเกมเจ็บทุกครั้งครับ เจ็บตลอดเลยเกมไหนเกมนั้นนะ พอจะขึ้นมาอยากรวยกับเขามั่งก็ไม่ได้นะฮะ เรียบร้อยครับ หมดครับผมท่านผู้ชมทั้งหลายหมด อีกแล้วนะครับนึกว่าจะแจกนะฮะโอ้โหตายฮะ ก็ทุนมา700นะวันนี้เซียนเอ๋อหมดหน้าตักครับผมขึ้นเบส30นะฮะก็ เอาเป็นว่าโอ้โหเน่าเหมือนเดิมครับ ก็เอาเป็นว่าพอดีกว่าฮะพักนะมาเล่นเกมอื่นนะก็ ยังไงนะฝากคุณผู้ชมนะฮะกำลังใจให้ด้วยนะฮะกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์ด้วยนะฮะ นะช่องของเซียนเอ๋อนะครับก็วันนี้ อ่ะดึกละไปดีกว่านะฮะพักผ่อนนะ เหมือนเดิมฮะอวยพรทุกท่านโชคดีฮะเล่นสล็อตแตกกันทุกคนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม